อ่าตอนนี้เรา
หลังนี้ครับครอบครัวเป้าหมาย แต่ว่ารถ
อ๋อ
หมายระวังรถค่ะ
อ๋อหลังนี้ใช่ไหม
บอยไปกันรถไว้ดิ
ครับ
อืม
แซวนะ
บ้านเต้ยฮะละไปบ้านเต้ย
พ่อเราเบ็ดพกหมด
ครับ ฮะ
พ่อเราเบ็ดเรา
เออบ่เป็นอย่างนั่งรถนี่ก็จะเป็นบ้าน บ้านพี่สาว คือเป็นที่ที่รายการพี่สาวเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อ๋อ แล้วนี่บ้านบ้านใครอ่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นของหลังนี้ครับเขาแบ่งให้อยู่ ตอนนี้คือตัวลูกชาย
อันนี้พ่อเขาเหลาเบ็ดมันก็เลยไปอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นี่อ๋อนี่อยู่คนละหลังกันเหรอ
ครับอยู่คนละหลังครับแต่การกินก็คือเอาง่ายว่าบ้านหลังนี้ไม่ทำกับข้าวไม่ให้น้องน้องก็มีปัญหาทาง จิตพฤติกรรมและการเรียนรู้เป็นคนพิการไม่มีงานทำ
อืม
นะครับแล้วก็กินยาระงับประสาทอยู่ นะครับแล้วก็แม่ก็เป็นซึมเศร้าป่วยเหมือนกัน
อืม
มีแต่พ่อที่ไปรับจ้าง กินแต่ละวันก็มาอาศัยกินกับบ้านบ้านของอาหรือป้าอา
อืม
หน้า
บ้านน้าครับ
อืม
บ้านน้าบ้านน้าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
บ้านน้าครับผม
อืม
เขาก็จะทำแล้วก็ไปกินเนี่ยครับอยู่ใกล้กัน
พ่อแม่มาทำ
ฮะ แม่ถามยากยากอะ
ครับ
มาม่าก็ได้จึงจึงไป
อืมอ่า
ก็เราเบ็ดแบบโอ้ยเป็น
เยี่ยมแม่
อ่า
คือถ้าตัวแม่ของของน้องเต้ยของเจ้าเต้ยเขาก็จะนั่งนั่งอยู่กับยายอะ
เลย เราเบ็ดเราเบ็ดไม่ได้ปลามะ
อืม
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรแล้วก็นี่แหละเอาให้ตรงนี้เลย เอาให้ตรงนี้เลย
นี่ หัวหน้าฝ่ายก็เอาของงบมาซ่อมบ้านให้นี่แหละครับหนึ่งก็เหลือยังเหลือที่ด้านข้างกันห้อง
อ
คือมันจะขือซ้ำทุกปีไม่ได้เราต้องขอปีเว้นปีอย่างเงี้ยครับ
ม อืม อ่ะนี่เครื่องครัว ก็เยอะอยู่เนาะนี่นะครับเครื่องครัว
โอ้โหสภาพด้วยดีครับ
เสื้อผ้าด้วยเสื้อผ้าด้วย
เอาเป๊ปซี่มาสักสี่ขวดดิ
แล้วตายเป๊ปซี่
เป๊ปซี่มา อ่าเครื่องครัว
เสื้อแขนสปอร์ตมันเนี้ยเนี่ย
เป็นกีฬาสิครับ
โอ้นั่นน่ะนั่นน่ะมักชอบกีฬาชอบกีฬา
ตัว โตครับแต่สมองอยู่ที่ประมาณสิบสองขวบครับ
โอ้ยไหวก็ไป
อ่า
ไอ้บอกความจริง
แล้วก็
ครับ
ดีดีหน่อยแต่เดี๋ยวนี้น้องก็มีสติขึ้น
เรียนจบต้นกศน มาหาต้นมาต้นได้มาต้นแล้ว
อืม
ได้ได้
เมื่อก่อน
นะ
มาต้น
เป็นเพี้ยนเพี้ยนเยอะกว่านี้ครับ
หัวเราะนี่เรื่องไม่จริง
อะไรครับ
หัวเราะนี่ไม่จริง
หัวเราะนี่จริงอยู่แต่ว่าหายแล้วครับ
เอาหายแล้ว
ถ้ารับแต่ก่อนรับหลังผมเรียกว่าอะไรนะ ก็เข้าใจครับธรรมชาติของน้องเขาเราก็
พูดดีกว่าครับไม่ดี
เราดูเลยแม่
จะรู้รู้กันโดยที่สุด
นี่ก็ ต้มเองนะนี่ต้มเองนะเครื่องเครื่องครัวมีครบหมดแล้วนะ
ครับผมไม่เป็นไรครับอาจารย์ เดี๋ยวให้พ่อจัดการให้ครับพ่อเป็นคนเข้าครัวครับ
อ่า อ่าเออดีนะครับดีละ
แต่พ่อนะครับไป
นะครับเออมีไม้ไข่เนาะเอาเป๊ปซี่เป๊ปซี่เย็นๆหน่อย
รับจ้างแล้วก็ไป ตัดอ้อย แล้วแต่จะจ้างครับ
เป๊ปซี่เย็นๆเป๊ปซี่เย็นๆ
มา
โอเคนะครับ โอเคนะครับมีความสุขนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมเอาโอเคครับผมครับครับครับจำเริญพร
ขอได้บุญหลายครับ ครับผม
อ๋ออ่ะไปครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
อ๋อมียกไม่ขึ้นเลย
นี่นี่ก็จะเป็นคนเนี้ยเสื้อเขียวก็คือแม่เขา
เออ
อารมณ์ดีครับนั่งยิ้มทั้งวันครับ
เหรอ
ครับผมแล้วด้านคุณยายอายุเยอะ
เขาก็อยู่หลังเดียวกันใช่ไหมอ่ะกินกินอันเดียวกันใช่ไหม
ว่านอนนี้แต่กินอ่ะมากินอยู่นี่นี่ก็คือน้าเขาเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
อืม
ครับผม
แล้วแล้วนี่ก็กินด้วยกันใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
ครับเป็นครัวเดียวกันแล้วมากินที่นี่ครับ
ครัวเดียวกัน อืม
ครับ
เหรอ โอเคครับ
แล้วก็อีกหลังจะอยู่ข้างในจะเป็นยายเขาอยู่จะเป็นยายหลง ครับเดี๋ยวเดินเข้าข้างในเข้าซอยนี้เลยครับผมครับผม
ข้างข้างใน เอาเดินข้างในได้ไหมโอ้ไปครับนำไปเลย
ครับเป็นผู้ป่วยติดเตียงยายหลงก็เป็นคนมาเร่ร่อน
ติด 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 ติดเตียงเหรอ
มาอยู่อยู่จนคนในตลาดรักหมด
อ๋อ
นะครับ
เหรอ
แล้วแล้วมันมีช่วงสี่ห้าปีที่แล้วอะครับวัยรุ่นมาดึงกระเป๋าแกมาแย่งเงินแก แกก็ล้มแกก็นอนนอนนอน ข้ามวันข้ามคืนนะครับ
อ
คนไปเจือ
ม
แกก็เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง
อ
ครับคนเหมือืนคนไม่ถ้าเรียกสติแบบเหมือนไม่สมประกอบอะครับเหมือนแบบ
ม หลังไหนเหรอ
แล้วครับผมแล้วแล้วแกก็ยกลูกมีลูกสองคนลูกคนหนึ่งก็ยกให้เขาไปเลี้ยงเลย ก็ไปบวชตามหาแกจนกลับมาเจอด้วยกันมาทำบ้านให้เป็นพระอะครับอยู่วัดราชดำเนิน
หลัง
อีกคนยกให้ให้ให้บ้านหลังนี้ครับ ตอนนี้ก็อ่า
อืม
แล้วเจ้าของบ้านที่รับเป็นลูกบุญธรรมก็เลยให้เขาอยู่ให้ยายแกอยู่เพิงเป็นเป็นเป็นเล้าไก่ไปก่อน
คือคือไม่ใช่บ้านเขาใช่ไหม
ไม่ใช่บ้านเขาครับผม
โอ้ไม่ใช่บ้านเขาเหรอ
ครับแกมาดีขึ้นชีวิตแกเหมือนว่าจะดีขึ้นก็คือ พอแกล้ม ลูกเป็นพระก็ตามหา มาเจอมาเห็นแม่ก็เลยหาเงินช่วยกันกับชุมชนกับคนใจบุญนะครับมาทำบ้านให้
อ
คืรับมาสร้างให้แกอยู่ข้างหลัง
ม
ตอนแรก
คือว่าเขาคือว่าคือว่าไม่ใช่บ้านของเขา
ไม่ใช่บ้านของเขาครับ
อ๋อเหรอ
เนี่ยครับ เหมือนแกยกลูกให้ให้เจ้าของบ้านหลังนี้ครับ เขาก็เลยให้แกมาอยู่ด้วย
อ๋อ
ครับเริ่มแรกก็จากอยู่เป็นเล้าไก่อะครับ
อ๋อเหรอ
ครับก็ได้เงินของชุมชนของหลายๆส่วนมาทำให้ ครับแล้วทุกวันทุกวันพระอ่าทุกวันพระพระที่เป็นลูกชาย